สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ มาดูพี่ทองเขาก็มาเล่นกับน้องๆนะคะ ตาแฉะตาเปียกหมดนะคะ พี่ทองก็แก่แล้วน้ำตาไหลนะคะ แม่ก็คอยเอาน้ำเกลือเช็ดให้นะคะ อุ้ยอ้ายไปไหนก็ลำบากท้องแบบพุงกองนะคะ นี่เป็นเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮง เด็กๆจะมาวุ่นวายกันในห้องนี้นะคะ <laughs> ตอนเช้านุกเดินไปไหนเขาก็จะเดินตาม จนกว่าเขาจะได้กินอาหารนะคะ กินอาหารเปียกที่พวกเขาชอบแล้วพวกเขาก็จะนิ่งไปนั่งแต่งตัวมุมใครมุมเรานะคะ นี้พี่ทองนะคะ พี่ทอง เห็นไหมคะว่าพุงเขาใหญ่มากนะคะ เขาก็เคลื่อนไหวตัวก็ลำบากนะคะ เพราะว่าเขาอ้วนขึ้นเยอะนะคะ พี่ทองก่อนที่ยังไม่ได้ทำหมันนะ พี่ทองตัวเท่าเหมียวเล็กเลยนะคะ ตัวเท่าเหมียวเล็กเลย พอทำหมันเสร็จเขาก็มีอย่างเงี้ยค่ะ อ้วนขึ้นเป็นถังเลยนะคะ ตานี่น้ำตาไหลนี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ หยอดตาก็หยอดให้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นเจอรี่ เจอรี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ช่วงที่เขาวุ่นวายนี่ เขา <laughs> อยากกินอาหารเปียกนะคะ นุกก็ยังไม่ได้ไปเอามาให้นะคะ ก็เลยถ่ายคลิปเขาไว้ก่อน วันนี้ก็ฝนตกอีกเช่นเคยนะคะ น่าเบื่อมากนะคะ ตกเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ไปไหนมันก็ลำบาก แล้วมันก็เพิ่มความสกปรกบนถนนหนทางนะคะ มันเฉอะแฉะนะคะ เมื่อเช้านี้ขาวก็เกือบไม่ได้ออกไปเดินนะคะ พอฝนหยุดรีบพาเขาออกไปเดิน แล้วมันก็ตกลงมาอีกนะคะ นี่เหมียวเล็กเนี่ย แต่ก่อนพี่ทองจะเท่าเหมียวเล็กเลยนะคะ ตอนที่ยังไม่ทำหมันนะคะ แต่ตอนนี้ก็โตอ้วนขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นแค่สายชาร์จก็พากันมาแย่งกันนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ของนุกนี่เองนะคะ เป็นนักตบกันนะคะ ตบได้ตบดีนะคะ ผลัดกันตบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทอง นุกจะเล่าพูดถึงน้องที่ร้องนะคะ ที่อยู่ในกรงนะคะ ที่เขาติดสัดนะคะ ที่เป็นตัวเมียนะเขาชื่อสำลีนะคะ เขาชื่อสำลีเพราะว่าน้องวุ่นน่ะ เรียกเขาว่าสำลีนะคะ น้องร้องหนักมากนะคะ ร้องหนักมากกลางคืนแบบหนวกหูเลยอะค่ะ ก็เลยแบบคิดว่าถ้าน้องหยุดร้องน่ะ สักพักจะต้องเอาน้องไปทำหมัน เพราะว่าถ้าเขาหยุดปุ๊บอีกไม่นานเขาก็จะร้องอีกนะคะ เขาร้องแบบว่ามันข้างบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่าบ้านมันโอ้มันติดกันนะคะ บ้านมันติดกันเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยบ้านติดกันเลยนะคะ นุกก็เลยคิดว่านุกจะเอาเขาไปทำหมันให้เขาหยุดร้องก่อนนะคะ หยุดร้องก่อนจะทำหมันเขาเลยนะคะ เขาชื่อสำลีนะคะ เขาชื่อแม่สำลี เพราะว่าเขาก็มีลูก มาหลายหลายคอกเหมือนกันนะคะ ก่อนที่นุกจะมาอยู่ที่นี่ เขาก็เป็นแม่แมวมาก่อนนั่นแหละค่ะ แต่เขาก็คืออยู่กับวุ่นมาก่อนนะคะ อยู่กับวุ่นมาก่อน แต่วุ่นยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ตอนนี้นุกก็ไม่รู้ว่าวุ่นจะไป ต่างจังหวัดวันไหนนะคะ จะไปช่วงไหนช่วงนี้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้วุ่นก็หัวโล้นนะคะ เพราะว่าวุ่นเขาบวชตอนที่ไปส่ง ยายนะคะ นักตบ ดูนักตบนะคะ โอ้มีแต่ตัวเก่งๆ ตบเอาตบเอานะคะ ดู จริงๆนุกก็ อยากทำคลิปให้มันยาวๆนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ก็ได้แต่ว่า เอาอิริยาบถ ในแต่ละวันของเด็กๆมาให้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็นคาบว่างเจียดเวลามาทำคลิปเสียงนะคะ ตอนเช้ามันยุ่งมากยุ่งยุ่งอีนุงตุงนางยุ่งจริงๆค่ะ ถือ ทำความสะอาดกระบะทรายนี่ก็กินเวลาไปเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ให้อาหารนู่นนี่นั่นพาขาวไปเดินอีก ตื่นตี 5ค่ะตื่นตี 5กลัวจะไม่ทันงานนะคะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆนุกก็จะเข้าไปในวัดอยู่นะคะ เข้าไปดูว่าเด็กๆเขาอยู่กันยังไงนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันฝนตกแล้วถนนเข้าวัดนี่เละเลยนะคะ มันเป็นดินเป็นดินเป็นดินอะไรอะดินสีแดงแล้วพอมันโดนน้ำมันก็จะเป็นเละหมดเลย รถติดหล่มเลยนะคะ ในวัดป่านะคะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะนุกขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาขาวและมาตินนะคะ นุกก็จะหารถพาเด็กๆไปทำวัคซีนเข็ม2นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ ที่โรงเรียนแล้วค่ะทำคลิปเสียง ถ้าไม่มีคาบว่างก็ไม่ได้ทำนะคะ ถ้ามีคาบว่างก็รีบทำ ลงคลิปให้FC ได้ชมกันนะคะ โอ้ยตบกันไปตบกันมานี่ค่ะ สายชาร์จมันไม่ใช่ไม้ตกแมวนะลูก ไม้ตกแมว พังหมดแล้วนะคะ ตบ เห็นอะไรก็ตบ มีแต่หล่อๆสวยๆ โอ้ยเอาไปขายได้ไหมเนี่ยฮะ เอามีค่าตัวไหมแต่ละตัวนี่เอาไปขายได้ไหม <laughs> มีแต่หล่อๆสวยๆเนาะ ก็จะมีแค่กำไลกับไข่มุกที่เป็นตัวเมียนะคะ ที่ยังไม่ทำหมันนะคะ เพราะว่าอิงฟ้ากับเหมียวเล็กเขาทำแล้วนะคะ ส่วนตัวผู้ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ยังไม่ทำหมันอีกนะคะ ตัวผู้7ตัว ตัวเมีย2ตัวนะคะ หัวจะปวดอีกแล้วนะคะ <laughs> ถึงเวลาก็คงจะได้ทำหมันกันนะคะ ไม่ทำก็คงจะร้องแบบดังลั่นบ้านเลยนะคะ เขาคงวัยไล่เลี่ยกัน เวลาเขาติดสัดเขาอาจจะติดพร้อมกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นั่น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 เฮงเฮงเก่งมาก นั่น เจอรี่ ใครเนี่ย สีนิน สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ